สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber ในเกม Minecraft Pixelmon ผมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมแล้วก็อ่าได้เดินทางครับผมนะเดินทางมาแถวหมู่บ้านคนอื่นนะฮะ ก็จะตามหาตัวอะไรจับสักหน่อยหนึ่ง เอ๊คอยเหรอคอยนี่มัน drop เหล็กนะฮะ เราขอใช้ bone club นะตีมันก่อนเลยครับเอาเหล็กเอาเหล็ก <coughs> อ่ะเรียบร้อยฮะ ไม่ drop เอ๊เมลิบ แถวนี้นั่นไง นั่นไงคุณเห็นคนที่มันปลูกต้นไม้ออกนอกบ้านไหมครับ นี่ครับผลของผลของการปลูกแบบนั้นครับก็คือมันจะออกนอกบ้านอย่างเงี้ย แสดงว่ายังไม่เชี่ยวชาญพอ นะ วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับผมว่าผมจะแบบ มือสั่นตัวร้อนอีกนะฮะเพราะว่ากินข้าวมาแล้ว <laughs> part ก่อนหน้านี้อะไรนะหิวข้าวเออเขาเรียกว่า หิวข้าว แล้วมานั่งอ่านคลิป what the fuck นะฮะ สั่นสิครับ <laughs> ไม่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะยันบ่ายบ่ายสองนะคลิปก่อนหน้านี้นะคลิปเมื่อสองคลิปนะ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเออแล้วก็เวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะฮะเลยเวลามาแล้ว ยังอุตส่าห์นั่งอัดคลิปอีกนะฮะ เรียบร้อยฮะ เออ เขาบอกว่าพื้นที่แถวๆเนี้ยคุณดูจาก minimap นะครับผม ดูจาก minimap ข้างบนมุมบนขวานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยหมู่บ้านมันมันมันเต็มแล้วนะ หมู่บ้านมันเต็มแล้วนะครับ ลำบากแอดมินที่เพิ่มจะมาเพิ่มอ่าพื้นที่อีกแล้วนะฮะ อืม นะครับ ลำบากผมเนี่ยแหละนะฮะต้องมาทำเพิ่มอีกครับ มากี่คลอสมากี่คลอสคล้ายๆมากี่ครับปะ เพราะว่าไอ ผมเห็นอ่าไอ pokemon บิ๊กบลอนนะฮะมันมีมากี่ครับนะผม คอยคิงนี่แหละ ซึ่งซึ่งเป็นลายเลโคซ่าด้วย ง้อ ทางจะเจ๋งนะฮะ เฮ้ยเต็มแล้วนี่ว่าพื้นที่อ่ะ เต็มจริงจัง เต็มแล้ว เย็ดเค ขายเหล็กหนึ่งกองสองพัน อย่าบอกนะว่าเหล็กหน้าบ้านผมนี่ หมดละ เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ <coughs> สามพันห้าขายไหมอือหือ อ่าครับเราเดินไปเรื่อยๆกันก่อนครับ เต็มจริงๆด้วยครับ ถ้าจะซื้อบ้านใหม่ก็ซื้อไม่ได้ละทับทับทับตังด่วน มีหมื่นเก้านะฮะ แสดงว่าขาดแคลนเหล็กกันจริงจังนะเนี่ยพวกเนี้ย เออไปตี pokemon ก็ drop ได้นะเนี่ย เอาเหล็กไปทำอะไรกันเยอะแยะปะ ต้องเปิด free zone ใหม่ซะละ ถึงเวลาแล้วเนาะที่ผมจะต้องเปิด free zone ใหม่นะฮะ โอ้ครับ โซนบ้านก็หมดนะผม free zone ก็ต้องเปิดใหม่นะฮะ ผมก็ต้อง อ่าทำอีกนานนะฮะ นานพอสมควรครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววันนี้ครับผมเดี๋ยว อ่าประมาณเกือบเที่ยงเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวเราขอ live stream นะฮะ live stream เกมที่ชื่อว่า Dota ทู นะผมอย่าลืมเข้ามาชมกันด้วยนะครับผมที่ channel เลยนะฮะ คือไม่ได้ตี Dot นานละ อยากตี Dot มากมาย โคตรอยากตี Dot เลยนะครับ อยากมาก อดอยากปากแห้งในการตี Dot คือหมดแต่เล่น Pixelmon นี่แหละนะครับ กับเกม พี เอส โอ สอง นะครับผมก็เลยไม่ได้ตี Dot นะครับ อ่ะ เอส ไอ เอ็ม ที พี เอ เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ Dota น่าจะเป็นเกมที่ผมแบบ ใช้เวลาชิวๆที่สุดนะครับ เพื่อจะมาเล่นมันนะครับ เหล็กไม่หมดนะ <laughs> มีคนเอามาขายด้วย <laughs> อันละบาท โอเค เหล็กไม่หมดนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่นะ ก็เหลือพอใช้ได้ครับผมนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับ คือกองละ สองพันนั่นเองครับ กองละราคาเกือบ สองพัน ดอนแพนนี่มัน drop บนคลับครับผม ดอนแพนนี่จะเป็น pokemon ที่ drop หนังครับ อ่า อีกทีนึง โอเค ได้ได้หนังครับ ซึ่งยังทำ backpack ไม่ได้นะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม ซึ่งไม่สามารถลง backpack ได้เนื่องจากมันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag นะครับ เพราะงั้นไม่ต้องลงนะครับ โอเค เข้าไปเช็คแปลงผักกันหน่อยดิ มาใส่ตรงนี้ไว้ เฮ้ย ไป spawn ก่อน ไปเก็บเอพิคอนก่อน ใช่ ต้องไปเก็บเอพิคอนก่อน เออ นี่นี่นี่โหโตโตโตเพียบโตเพียบโตเพียบ นี่ไง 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 มา เนียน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  ถ้าเช้าแบบนี้ไม่มีคนเก็บ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้า วันอาทิตย์นะฮะ เอ้ยโอ้โห ใคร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  ใคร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  เฮียมาบังหน้าเฉยเลยนะครับ ได้สามสิบหกลูก คุ้ม คุ้มนะฮะ โอเค มา นี่ไปนะครับ มีไม้กับแท่งไฟไหม เอาถ่านลงไปด้วยครับ แร่เหล็ก มีเอพิคอนสีอื่นด้วยนะ โอเค มีหลายๆสีก็โอเคอะครับ ตอนนี้ปิดประตูก่อนแล้วค่อยขุดลงไป อ่า นั่นครับ เราบล็อกไว้กันหลายชั้นครับ เพื่อเป็นการไม่ให้คนมาเกรียนนะครับ ต้องระวังการเกรียนจากคนด้วยครับ โอเค บล็อก บล็อกอีกหนึ่งชั้น เผื่อมันลงมา อืม เผื่อมันลงมาแล้วมาเหยียบผักเราครับ เราไม่มั่นใจ ง่า โอ้ย โตแล้ว สบายใจแล้ว ตรึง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  แต่แน่แน่แน่แต่แน่แน่แต่แต่แน่แต่แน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 ่นะครับ <coughs> พี่ครับเพลงอะไรครับ เพลง sound อะไรสักอย่างของโคนันนะฮะ เพิ่งไปดูโคนันมาเลยครับ ถึงตัวจะจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ นามของเขานั่นคือ ยอดนักสืบโคโนยหัวคันย่อ ตานาตาอ่า จัดไปจัดไป อืม เฮ้ย โอเคนะครับผมเก็บ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีเก็บที่ง่ายกว่านี้นะครับผม นั่นก็คือ อ่า เทน้ำนะครับผม เทน้ำถ้าเราปลูกเป็นขั้นบันได เราสามารถเท อ่า เนี่ย ตัวนี้สูง สูงต่างกันนะครับ เราสามารถเทน้ำจากข้างบนให้มันไหลมาข้างล่างได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเอาไอ้นี่ ไอ้นี่เก็บมันจะได้เยอะ ไม่รู้ว่าจริงเปล่า ไม่มั้ง อาจจะเป็นความเชื่อแค่นั้นเองนะครับ เหมือนที่บอดี้สแลมเคยกล่าวไว้นะฮะ อืม มันเกือบจะล้ม มันเหนื่อย มันล้าจนแทบขาดใจ นะครับผม ความเชื่อบอดี้สแลมครับผมไปหาฟังดูครับ อืม อ่า นะฮะ มันจะได้เยอะขึ้นจริงหรือเปล่า โอ้โห แต่ตอนนี้มันได้โคตรเยอะเลยนะครับ อือหือ ทำไมด้านข้างตรงนี้ไม่โตวะ รวยมันฝรั่งเละฮะ รวยเละรวยเละรวยเละ เอาไปขายแม่งเลยไหม รวยเละรวยเละรวยเละ <laughs> เละเละเละ โอเค โอ้ได้มาเยอะมากครับ ได้มาเยอะมาก เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เรายังมีดินเหลืออยู่นะครับผม แล้วก็ อ่า pickaxe นะครับผม น้ำอีกหนึ่งถัง อ่า เดี๋ยววันนี้ทำเพิ่มอีกหนึ่งแปลงนะครับ อืม ทำเพิ่มอีกหนึ่งแปลงครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ถูกป่าวะ ถูกแล้วมั้ง มันต้องห้าใช่ไหม ถ้านับรวมบล็อกน้ำด้วยอะ ทำไมมันเป็นหลุมข้างล่างวะ โอเค ใส่เข้าไป ย่า ขุดให้หมดครับ วันนี้ทำเพิ่มอีกหนึ่งแปลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยทำเพิ่มอีก วันละแปลง วันละแปลง อ๋อ แต่ความจริงเนี่ย ผมจะต้องไปขุดดินเพิ่มแล้วกัน เออ เดี๋ยวไปที่ฟิส โอ้ emerald ฮะ บ้านหลังนี้ emerald เยอะมากครับ อ่ะ อ่ะ ขุดไป โป๊ะ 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 <laughs> เรียบร้อยนะครับผม เอาเป็นว่าวางน้ำตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นี่ครับ มันก็จะได้ไปสี่บล็อกนะครับผม สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆด้วยว่ะ เอ๊ะ มันไม่นับ ก็นับรวมอันนี้ก็เป็นห้านะ เออ เออช่างแม่งนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ครบนะครับ ผมอยากจะลองว่าถ้าเราเอาดินวางไว้ตรงนี้ แล้วเราพรวนดิน มันจะแห้งเปล่าวะ <laughs> มันจะได้เหรอวะ อ่า auto save นะครับ น้ำมันมันคงถึงหรือเปล่าวะ เฮ้ย ถึงเฉยเลย แม่ง มันไม่มีน้ำ <laughs> เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ อันนั้น อันเดี๋ยวเราลองขุด อ่า อ่า ดินรอบๆ ให้ออกให้หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทำแบบนี้ครับ แล้วก็เอาที่ทุกอย่างที่มันเชื่อมต่อกันได้เนี่ย ออกให้หมดครับ แล้วลองพรวนดินข้างบน ดูซิมันจะได้ไหม <laughs> ได้เฉยเลย น้ำมันมายังไงอะน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหม น้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ มันเข้ามานี้ได้ไงอะ เออ เออ สงสัยไหม มันเข้ามาได้ไงอ่ะ มันอยู่นู่นเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเชื่อมต่อกันเลย แถมไม่พอลอยอยู่ด้วยครับ มันใช้ตรรกะอะไรอ่ะ อืม โอเคนะครับ อ่ะพรวนดินนะฮะ <coughs> ก็ช่างมันเถอะนะ ถึงมันจะไม่มีเหตุผล การไม่มีเหตุผลนั้นดีกว่าที่มันมีเหตุผลนะฮะ เหมือนแบบบล็อกมันลอยได้มันก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหม ใช่ไหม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  เขย่าแขนนิดนึงเนี่ยทำเหมือนทำเหมือนชุดนอนอะ เขย่าแขนน้องๆชุดนิดนิดนึงนะ ถึงมันจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลของมันเองอ่า นะครับอย่าลืมครับผมนะสนับสนุน จี จี Key Store นะฮะ <laughs> สั่งสั่งสั่งเกมล็อตแรกเนี่ยต้องต้องนี่ จี จี Key Store <laughs> ผมนี่รบกวนทั้งชุดนอนเลย โอเคนะครับผมเอามันฝรั่งนะครับผมวางไว้นะฮะ อ่า นี่ แป๊บๆก็ได้แป๊บๆก็ได้จริงๆนะ ใครที่ไม่เข้าใจมุกนะครับผมจงไม่เข้าใจต่อไปนะฮะ <laughs> ถ้าใครที่เข้าใจมุกแล้วตอนนี้ขำกิ้งแล้วอ่ะเออนะครับ อ่าแป๊บๆก็ได้จริงๆนะเออเชื่อผมเนี่ย นี่ฮะ อ่า อ่าแปลงหนึ่งเนี่ยใช้ดินเกินหกสิบสี่นะครับ อืม เขย่าแขนน้องๆนิดนึงนะฮะ ก็อย่างที่ว่าแหละตะกะมัน <laughs> พอเลิกเล่นมุกนี้นะครับเพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจนะฮะ นะฮะคนไม่เข้าใจน่าจะประมาณสัก อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เข้าใจมีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมุกนี้เป็นมุกที่อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่า อ่าเข้าใจน้อยเกินไปนะครับ มีคนเข้าใจน้อยเกินไป น้อยมากอ่ะเอออาจจะ หรือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยนะมั้งนะฮะ หรืออาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ แป๊บๆก็ได้จริงๆนะนะเล่นยังคงเล่นได้อยู่นะ วางเข้าไปวางเข้าไป อ่า อ่ะตอนนี้ยังเหลืออีกสามแปลง อ่า <coughs> ยังมีอ่าคนหนึ่งที่แซวเป็นประจำนะผมนะเอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะฮะแต่คนคนเข้าใจค่อนข้างจะประมาณสักน้อยน้อยมากนะฮะหนึ่งในนั้นเป็นผมที่เข้าใจอะ เพราะว่าคนที่เข้าใจส่วนใหญ่ก็จะก็จะเคยเล่นเกมที่ชื่อว่า Dark Souls อ่า Dark Souls อันนี้เป็นอันนี้ดังมากเลยนะครับ มันทำให้ผมแหละรบกวนทั้งชุดนอนเลยนะฮะ โอเคโอเคเอาแบบนี้แบบนี้ โตแน่โตแน่คลิปหน้านี่คือรวยเละนะครับผมคลิปหน้านี่คือรวยเละ วางให้หมดครับ มันฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่การเผามันนี่ก็ยากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าอ่าถ่านไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ปลูกได้สามแปลงละ อืม ชวะ ช่วงนี้ผมก็ดูอนิเมะค่อนข้างหลายเรื่องนะฮะ ก็อาจจะแบบว่าพี่ครับ ทำไมเมื่อก่อนลงวันสองคลิปอะวันนี้ลงนะสมัยนี้ลงได้แค่คลิปเดียวนะครับผม แค่คลิปเดียวแล้วน้องก็ตามดูไม่ทันแล้วนะฮะ แถมพอช่วงนี้ก็ติดอนิเมะด้วยนะครับผม <coughs> ผมดูเยอะมากอนิเมะตั้งแต่ซีซั่นนี้เป็นต้นมา ผมขอ list รายชื่อแป๊บหนึ่งโหเยอะเยอะมาก นะฮะ เฟสอะไรสักอย่างอโพคาต้าอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วแล้วก็อะไรนะ ไอ้พวกไปต่างโลกอ่ะเอออนิเมะที่ไปต่างโลกผมดูแม่งทุกเรื่องเลยนะฮะ ที่มีคำหน้าว่าอิเซไค เอออิเซไคดูแม่งทุกเรื่องเลยครับ แต่บางบางเรื่องมันก็ไม่สนุกก็อาจจะดูแค่ตอนสองตอนก็ปิดแม่งเลย นะครับ แล้วก็อะไรนะที่เท่าที่ผมดูอนิเมะช่วงเนี้ยที่สนุกที่สุดนะผมก็ อ่าขนาดขนาดเฟสที่ผมบอกว่าผมชอบมาก นะยังสู้ไอ้เรื่องนี้ไม่ได้ครับผมนะยูกิโอ เวอร์ซัส แม่ง เป็นอนิเมะสุดยอดจริงๆครับผมนะฮะในช่วงนี้ครับ ยูกิโอ เวอร์ซัส นะฮะ สุดๆสุดๆจริงๆ อืมนะครับอ่ะ ใส่เข้าไปจะเสร็จละ แปลงสุดท้ายแล้วนะครับผม ตัวชงว่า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  นี่หนังหนังลงผมก็ยังรอครับผมเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบห้านี้อีกสองวัน อีกสองวันนี้ผมวันที่ยี่สิบห้านี้อ่าโคนัน The Movie ยี่สิบเอ็ดจะฉายนะครับ อืม โคนัน The Movie ยี่สิบเอ็ด เป็น เขาเรียกว่า เป็นความลับของเฮจิกับ ซึฮะอะไรสักอย่างละเออ นะครับ ก็ฉายที่โรง เอส เอฟ เท่านั้นนะครับผม ซึ่งบ้านผมอยู่ที่ อะไรนะเชียงรายมันไม่มีโรง เอฟ เอฟ เว้ยเออ ถึงเมื่อวานมันจะประกาศเพิ่มโรงก็ตามนะครับไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าเชียงรายไม่มีโรง เอส เอฟ นะครับ เยี่ยมไปเลย บ้านนอกก็เงี้ยนะฮะ ได้แค่บ่นเฉยๆแหละนะครับเราทำอะไรไม่ได้ อืม ถึงผมจะเป็นแฟนคลับโคนันยังไงก็ตาม สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับ ผมวันเสาร์อาทิตย์ผมจะไม่ไปไหนนอกจากดูช่องเก้าอย่างเดียวนะครับเพราะกลัวว่าโคนันมันจะจบ นะครับ แล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย ผมกลัวมากว่าโคนันจะจบแล้วก็อ่าผมไม่ได้ดูตอนจบของมันนะครับ ผมก็เลยอ่าต้องดูแม่งทุกตอนนะครับ แต่จนถึงตอนนี้จนโตป่านี้มันก็ยังไม่จบ <laughs> What the fuck จนถึงตอนนี้มันยังไม่จบเลยครับ ผมแบบโห มันพีคมากอะ่ะ เดี๋ยวรันร้องไห้อีกแล้วอะ่ะ เออ อยากเจอชินอิจิอีกแล้วอะ่ะ ชินอิจิต้องเปิดเผยตัวจริงได้แล้วอะ่ะ เออ จนถึงตอนนี้ มันก็ยังไม่จบนะฮะ อืม นะฮะ ก็มันไม่จบมันนะ ก็จีจีกันแหละครับ ตอนแรก ตอนแรกผมแค่เป็นห่วงว่ามันจะจบ แต่ว่าโคนันนี่ ยอมรับคนแต่งจริงครับผม สนุกจริงๆครับ ผมชอบจริงๆครับ โชคดีที่เขาแต่งโคนันแบบยืดเยื้อนะครับ ไม่เช่นนั้นนี่ถ้าโคนันจบภายในแค่ไม่ไม่กี่ตอนคงเสียดายนะฮะ ยืดเยื้อชอบนะฮะ ชอบครับ โอเค เราจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย ไม่ได้ครับ โอ้นึกว่าคนตกใจหมดนะครับ โกบิดครับ โกบิดครับ จัดไปเลยกันละกันละบนครับ ไม่โดนครับ บนครับ โอเคนะอันนี้ อันนี้ทางลงทางขึ้น แม่งลงทิศเลยอะ เวียนหัวจากมุมกล้องเมื่อกี้นะครับ ต้องบล็อกไว้เยอะๆ โอเค เรียบร้อยนะครับผมคนนี้มันจะยืนอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนวะ พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน นะครับอ่า โฆษณาประกันภัยก็มาครับผมสำหรับวันนี้ฮะ โอเคฮะแปลงผักของเราก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาเนื้อไปกินด้วยแล้วกันนะครับ ไปเวลเดนเร็วดีกว่า ไป ไปซื้อฮันโดโบนใส่ เออ ไปบ้านแซดก่อนดีกว่าครับผม ไปซื้อฮันโดโบนใส่ เพื่อจะเอาไว้ในการเก็บเลเวลนะฮะ ถ้ามันยังขายอยู่นะ ผมก็มีธุระเหมือนกัน อ่า ไปครับ ลากยาวไปจำจำมันบ้านมันได้อยู่แถวๆนี้ครับ บ้านมันจะมีคำว่า shop ติดหน้าบ้านครับ มันจะมี Thunderbolt ขาย มันขายออกหรือยังวะ ไม่เอาก็แล้วแต่อยากแลกนะ แลกอะไรวะ รักแรกมันแยกยาก รักมากมันยากเลยแยก <laughs> รักเรามันครั้งแรก สุดท้ายก็แยกร่างใช่ไหมเออ นารุโตะเคยกล่าวไว้นะฮะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ มันแยกร่างได้อะ อ่ะ ตรงไป ตรงไป ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาต้องตรงเวลา ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะเอาไว้ทำอะไรครับผมสำหรับเพลงลูกเสือนะฮะ ใครๆเคยเคยร้องหรือเปล่า ตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาต้องตรงเวลา ครูผมสอนเพลงนี้ไปนะ อ่า นึกว่าตัวฟ้าๆนั่นเป็นเรียวรุนะฮะ ตกใจ จำได้บ้านอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ่า อ่าเจอละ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 ใช่ป่ะ ไม่นี่ว่ะ บ้านอยู่ไหนวะ นี่อะไรเนี่ย ไอดีโฮมกาลีน่าอ๋อยามีห้องกาลีน่ากับเขาด้วย เจ้าของบ้านเป็นเกย์ อีคืออีคือคิวจิมุจิ ไหนไหนบ้านวะ เนี่ยเหรอบ้าน อ๋อเหมืองเหมืองเหมือง ไหนบ้าน ไหนบอกว่าเจ้าของบ้านไง มันต้องมีบ้านดิ What the fuck อีคืออีคือคิบุจิคิบุจิ อาจจะต้องไปต่อนะครับ อ่า เจอละ เจอละ แมงกะไมก็มานะ อ่า แมงกะไม เฮ้ย เอา อี พี แชร์ให้กับ อ่า นี่ครับผมนะฮะ อ่า อะไรนะ ลูคาริโอ นะครับผม คือคือจิบจิจิบจิ อ่า เอาล่ะ ดู shop ตรงนี้กันก่อนครับผม อันนี้ Yellow Epicon ทีม Epicon ที เอ็ม แดดออก ฝนตก ฝนตก แดดออก นกกระจอกออกจากรัง ชีวิตมันดั่งเหมือนฝัน ใจมันสั่งให้โบยบินไป Shadow Claw วิสาด Poison Jab Shadow Ball Focus Bash Overheat Charge Beam Thunder ไหนว่า Thunderbolt อะ Thunderbolt อะ อ๋อ ไม่มี ชั้นชั้นชั้นสองปะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ทอนนะฮะ อ่าโจม ทอนทำให้อีฝ่ายใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าเดียวครับผมนะฮะ ทำให้อีฝ่ายใช้เฉพาะได้ skill โจมตีเท่านั้นนะฮะ สนอ ป้องกัน turn attack นะครับ Explosion นะครับผม Safeguard Solar Beam Build Up Dream Eater นะฮะขยมฮะ Rock Slide Dragon Tail ลิส ไม่มี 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 ไหนว่าจะมี ไม่มี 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 ไม่มีสัญญาที่เคยผูกพัน ไม่มี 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 เพลงเก่าโคตรนะ เพลงเมื่อประมาณอ่า หกสิบปีที่แล้ว นะฮะ พ่อผมเปิดให้ฟังนะหลับเลยนะฮะ Power Gem ครับ อ่า ริโอรุอ่าลูคาริโอเราได้ค่าเคาน์เตอร์ด้วยนะฮะ มี Dark Pulse ด้วยเหรอ โอ้โหครับ แทนท่าฟอร์ไซแล้วกันนะครับผม กับสปาว ตอนนี้จะเก็บเลเวล ลูคาริโอ ยังนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ทำไงดีฮะ รู้สึกว่าผมจะต้องอ่าจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเก้าโมงละ จะต้องอัพอัพคลิปนะฮะ ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วผมแปดโมงครึ่งฮะ จะ render ลงทันเก้าโมงเช้าหรือเปล่านะผม เอาไว้คลิปนี้เราไว้แต่เพียงแค่นี้ผม เจอกันใหม่ครับผมดิชาร์จเลย คลิปหน้า สวัสดีครับ